สวัสดีทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับ NPE Channel นะทุกคน วันนี้เราจะมา recap เพลงโซโล่ของพี่ Lisa นั่นเอง ก็คือทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าป้อเป็น Blink Blackpink มาก แล้วก็วันนี้นี่มานี่จ้า Blackpink Blackpink แล้วก็บล็อกตาสีดำก็คือ เป็นการเร่งรีบมากเพราะว่าเครื่องสำอางก็คือยังติดนิ้วอยู่เลยก็คือ คลิปนี้เป็นคลิปหลังจากที่ป้ออ่ะกลับมาจากโรงพยาบาลสนามเพราะป้อติดโควิดเนาะ โอเคเดี๋ยวคลิปคลิปติดโควิดเดี๋ยวป้อค่อยลงป้อจะลงคลิปนี้ก่อนวันนี้เลยโอเคไม่ต้องเสียเวลาไปดู เอ็ม วี กันเลยเพราะว่าป้อยังไม่ได้ดูเลยนะป้อจะมาดูพร้อมทุกคนเลยตอนนี้เลยสดๆเลยตอนนี้โอเคไปกันจ้า ว้าว ลูกนี้สวยมาก อุ้ยเท่มากเลย อ้าว pole dance โอ้ย อุ้ยน่ารักมาก เลิศ Oh my god สวยมาก ชฎาไทยอ่ะ สวยมาก จบแล้วทุกคน อุ๊ย แต่รู้สึกว่าเพลงไวไปอะอยากดูต่ออะจบแล้วจริงๆเหรอ อ๋อเขาทำแค่สามนาทียี่สิบหกวิ โอเคทุกคนก็คือเพลงจบแล้วนะก็ รู้สึกชอบมากแล้วก็คือเพลงอ่ะฟังแล้วมันแบบ จำง่ายคือมันเป็น ทำนองที่ค่อนข้างที่จะติดหูแล้วก็ชอบตอนนี้ทุกคนชฎาไทยอ่ะความไทยอ่ะไทยแลนด์อ่ะ ก็คือท่าเต้น costume ทรงผมคือได้มากคือสวยเลยแล้วก็ โดยรวมคือชอบแต่ว่าเสียงนะก็คืออยากให้เพลงยาวกว่านี้หน่อยรู้สึกว่า มันยังไม่อิ่มเต็มที่อ่ะเนาะ แต่คือขนาดนี้ก็คือดีมากๆแล้ว จริงๆอยากได้สักแบบ สี่นาทีอะไรประมาณเนี้ย แต่โดยรวมคือชอบยังไงก็พูดต้องพูดคำเดียวว่าชอบมากๆแล้วคือชอบที่ในเพลงนี้ใส่ความเป็นไทยเข้าไป เพราะว่าใส่ชฎาชุดไทยเอยแล้วก็ Lalisa เนาะก็คือเป็นชื่อของพี่ลิซ่าอยู่แล้วคือนางเอามาใส่ในเพลงด้วยก็คือ number one น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะสำหรับการเข้ามารับชมในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอสด้วยนะแล้วก็คลิปโควิดเดี๋ยวบอสจะลงเป็นคลิปต่อไปนะ สวัสดีจ้า